โรงเรียนของฉันฝันในฝันวิทยาในวันนี้ได้รับคำถามเรื่องของเป็นบ้าหน้าหนาวนะคะเรื่องเล่าแล้วก็มีคำถามดังนี้ค่ะ คุณป้าของลูกเคารพและก็ศรัทธาหลวงปู่วัดปากน้ำมาก จะไปวัดปากน้ำเป็นประจำ แต่ป้ามีอาการประหลาดอย่างหนึ่งก็คือเมื่อถึงหน้าหนาวพออากาศเริ่มหนาวท่านจะเป็นบ้ามีอาการคลุ้มคลั่งน่ากลัวมาก ขนจะลุกชูชันออกอาการโวยวายเคยถือมีดด้ามเล็กๆไว้กับตัวเที่ยวเดินไปทั่วแต่พออากาศเริ่มร้อนก็จะหายเป็นปลิดทิ้ง ก่อนท่านจะมีอาการคลุ้มคลั่งจะรู้สึกตัวล่วงหน้าแล้วก็จะบอกคนรอบข้างว่าให้จับท่านล่ามโซ่ไว้แต่พอท่านเริ่มหายก็จะบอกเขาว่าหายแล้วให้เอาโซ่ออกให้ด้วย ป้ามีอาการอย่างนี้มานานมากแล้วก็เป็นกังวลอยากจะให้ตัวเองหายเสียทีจึงเที่ยวไปหาหมอมารักษากินน้ำมนต์ก็แล้วอะไรก็แล้วไปมาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำก็ไม่หายสักทีจนกระทั่งหลวงปู่วัดปากน้ำบอกว่า เอ็งไม่ต้องไปรักษาที่ไหนหรอกเดี๋ยวมันหมดกรรมมันก็หายเองนั่นแหละ เพราะโรคนี้มันโรคกรรมแล้วหลวงปู่ท่านก็ให้กินยาลมวัดปากน้ำแค่นั้นเองต่อมาอีกประมาณ 4-5 ปี อยู่ๆท่านก็หายเป็นปลิดทิ้งไปเฉยๆแล้วก็ไม่กลับมาเป็นอีกเลย คำถามคือป้ามีวิบากกรรมใดจึงทำให้เป็นบ้าเฉพาะฤดูหนาวแล้วมีบุพกรรมใดถึงบอกให้คนอื่นช่วยล่ามโซ่ตัวเอง แล้วทำไมโรคนี้อยู่ๆก็หายไปเองคะ คำตอบจากคุณครูแม่ใหญ่ ป้าเป็นบ้าในหน้าหนาวเพราะกรรมในอดีตชาติเคยโกนหัวบวชชี และในระหว่างนั้นก็จะดื่มเหล้าเพื่อแก้หนาวในฤดูหนาวโดยเข้าใจว่าไม่ผิดเพราะถือว่าเป็นเภสัชดื่มได้ แต่ว่าหลายครั้งก็ดื่มเสียจนมึนเมาในช่วงฤดูหนาวคืออากาศมันหนาวก็กรึบไปมันชักจะร้อนๆกระเพาะขึ้นมาแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงระบบของร่างกายใหม่ มันชักจะทึมๆพอกลุ่มๆทึมๆรู้สึกมันก็ดีเหมือนกันแฮะ พอนึกว่าดีเหมือนกันแฮะก็เอาอีกกรึบหนึ่งมันก็ทึมๆเลยมึนเมา แต่ว่าภายหลังมารู้ว่าผิดศีลจึงได้เลิก กินเหล้าแก้หนาวไม่ถือว่าเป็นเภสัช มันต้องเอาเหล้าเป็นกระสายยาจึงจะถือว่าเป็นเภสัช แต่กรณีนี้กินเหล้าอย่างเดียวจะกินแก้หนาวความหนาวไม่ใช่เป็นโรคมันหนาวเพราะอากาศ ต่อมาจึงได้เลิกเพราะวิบากกรรมที่ทำไปโดยไม่ได้ศึกษาว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรจึงมาส่งผล กอบกับท่านมีกรรมล่ามสัตว์มาเสริมกรรมสุรา จึงทำให้ถูกล่ามโซ่ด้วยความสมัครใจ ต่อมาหายได้เพราะหมดกรรมดังกล่าว ขอขยายความคำว่า กระสายยา คือการใช้แอลกอฮอล์ในการละลายยา หรือรับประทานพร้อมยาเพื่อให้ยามีฤทธิ์เร็วขึ้น แรงขึ้น เป็นต้น ขออนุโมทนาบุญกับเรื่องราวจากทางบ้านค่ะ